สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนก็พบกันเช่นเคยนะครับกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือนหนึ่งนะครับผมก็จะมาวิเคราะห์บอลในคู่ของดุงเคิร์กนะครับพบกับปารีส เอฟซี นะครับเตะเวลาตีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดของแต่ละทีมกันก่อนเลยนะครับไปดูฝั่งของเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับเจ้าบ้านทำได้ หนึ่งประตูนะครับผมในห้านัดหลังสุดนะครับหนึ่งประตูนะครับ ส่วนปารีสนะครับผมทำได้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดทำได้แปดประตูนะครับผม แปดประตูในห้านัดหลังสุดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอันดับกับคะแนนนะครับ สำหรับอันดับกับคะแนนนะครับปารีสอยู่อันดับสี่คะแนนสามสิบเจ็ดนะครับผม อันดับสี่นะครับคะแนนสามสิบเจ็ดนะครับปารีส ส่วนเจ้าบ้านนะครับผมดุงเคิร์กนะครับอันดับสิบเก้าคะแนนสิบเจ็ดนะครับอันดับสิบเก้านะครับคะแนนสิบเจ็ด โอเคครับเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันในเว็บ สำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นทางของปารีส เอฟซี นะครับเปิดออกมาต่อที่ ศูนย์จุดห้า นะครับครึ่งลูกแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับสองลูกนะครับผม ก็เป็นทางของทีมเยือนนะครับทีมต่อต่อครึ่งลูกนะครับ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ราคาสูงต่ำสองลูกครับผมกดวิเคราะห์ได้เลย สำหรับผลการคำนวณคู่ดุงเคิร์กนะครับผมกับปารีส เอฟซี ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอกาสที่จะมีสูงแรกนะครับมีอยู่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรแกรมก็แนะนำให้เล่นที่ต่ำนะครับผมแล้วก็โอกาสที่จะชนะนะครับวันนี้ก็เป็นทางของปารีส เอฟซี นะครับมีอยู่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเจ้าบ้านมีอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับก็ห่างกันมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็แนะนำให้เล่นตามโปรแกรมได้เลยนะครับผมเล่นไปที่ต่ำเวลาแรกนะครับผมแล้วก็ต่ำเต็มเวลาอาจจะได้นะครับผมผมว่าไม่น่าจะเกินสองลูกนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ราคาเต็งวันนี้นะครับเน้นๆไปที่ปารีสนะครับผมผมว่าปารีสเอาชนะเจ้าบ้านได้แน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าชอบการวิเคราะห์ก็สามารถตามมาได้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ